Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow.
วันนี้มาพบกับกิติ
You just
Study Plus นะคะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวค่ะ
น้องไปเรียนที่ไหนคะ แล้วก็ลงคอร์สอะไรเมืองอะไรเอ่ย
ไปเรียนที่เมลเบิร์นค่ะ ก็จะเป็นคอร์สGeneral English นะคะ Upper Intermediate นะคะ ที่Australian National College of English ค่ะ
แล้วน้องไปแบบ no statement ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ No statement ค่ะ
แล้ว น้องรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับการบริการของ Study Plus
ก็รู้สึกประทับใจพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็ พี่ๆเขาก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ตามที่บิวต้องการนะคะ
ค่ะมีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจที่จะไปเรียนต่างประเทศหรือว่าใครที่กำลังลังเลอยู่ตอนนี้บ้างคะ
อืม ก็จริงๆเราก็อยากจะบอกว่าอย่าลังเลเลยค่ะเข้ามาลองคุยพูดคุยกับพี่ๆทีมงาน Study Plus ก่อนแล้วก็ บอกว่าน้องๆอยากจะไปเรียนอะไรที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ๆเขาก็จะคอย ช่วยให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ ช่วย เตรียมเอกสารแล้วก็ train การสัมภาษณ์วีซ่าอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องกลัวค่ะก็อยากให้เข้ามา
โอเค
ติดต่อดูก่อนค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณที่เลือก Study Plus นะคะขอบคุณค่ะ